อ่ะเรามาต่อกันใน อี พี สาม นะคะ อี พี นี้เราก็จะมาดูกันที่ข้อ เจ็ดจุดสี่ เรามาดูกันว่าข้อนี้มันคิดยังไงอ่ะข้อนี้เขาบอกว่า A ลบ B คูณอยู่กับ C ลบ D ได้เท่ากับ เอ บี เอ้ย ขออภัยค่ะ เอ ซี บวกด้วย บี ดี แล้วก็ลบด้วย เอ ดี บวกด้วย บี ซี อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันจะพิสูจน์ออกมาเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเขียนคำว่าการพิสูจน์ คิดอะไรไม่ออกก็เขียนคำว่าการพิสูจน์ไปก่อนเลย อ่ะ การพิสูจน์ ในที่นี้เราก็จะให้ A B C D เป็นจำนวนเต็ม เรายังอยู่กันในเรื่องจำนวนเต็มเนาะ เป็นจำนวนเต็ม อ่ะ ก็จะได้ว่า A ลบ B คูณกับ C ลบ D เราก็ต้องจัดรูปให้อยู่ในฟอร์มนี้ให้ได้นะคะ หาให้เจอ อ่ะ อืม ข้อนี้เราสามารถใช้สมบัติการแจกแจงได้ เพราะว่ามันเป็นสัจพจน์ เราก็จะทำการแจกแจงเอา A เข้าไปคูณด้วยนี่ นี่ ก็คูณกันแบบนี้เลย อ่ะ เรามาเริ่มแจกแจงกันก่อน ตอนแรก A คูณ C ก็จะได้เป็น เอ ซี บวกด้วย A คูณกับลบ D อ่ะ เราก็จะเขียนเป็นลบ ดี เอ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีสมบัติการสลับที่การคูณ อ่ะ เพื่อความสวยงาม อ่ะ แล้วก็ต่อไปตัวด้านหลังเป็น B คูณอยู่กับ C ก็จะได้เป็นลบ บี ซี บวกด้วย อ่ะ ลบ B ลบ B คูณอยู่กับลบ D ลบเจอลบเป็นบวก เคยได้ยินไหม ลบคูณลบเป็นบวก อ่ะ แสดงว่ามันได้บวก บี ดี แล้วเรามั่นใจได้ยังไงล่ะ ว่ามันจะสามารถใช้ได้จริงๆ เราก็ต้องมาพิสูจน์ดูก่อนว่าลบคูณลบมันจะได้บวกจริงไหม เอ๊ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ลบ อ่ะ เราเขียนแบบนี้ก่อน ลบ ลบ b คูณกับลบ d อ่ะ แล้วทีนี้เรามาดูตัวนี้ก่อน ลบ d คูณกับลบ a เราคิดว่ามันจะได้เป็นอะไรคะ ลบ เอ ดี ใช่ไหม แล้วเรามั่นใจได้ไง ก่อนที่เราจะไปหาการพิสูจน์ เอ่อ ลบเจอลบเป็นบวกเนี่ย เราก็ต้องมาหาก่อนว่า แล้วลบคูณบวกล่ะ มันได้ลบจริงไหม ก็ต้องมาตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะ เราก็ต้องไปพิสูจน์ดูก่อนว่าลบคูณบวกเนี่ย มันจะได้ลบจริงไหม ก็ไปที่การพิสูจน์ อ่ะ เราไปทดกันก่อนเนาะ ทำไม ทำไม ลบ คูณบวก ถึงได้ลบ ถึงได้ลบ จึงเท่ากับ ลบ ทำไมนะ ทำไม อ่ะ ก็ต้องมาพิสูจน์กันเนาะ อ่ะ สมมุติเป็นอะไรดี ให้มี อืม A กับ B แล้วกัน A กับ B อ่ะ เป็นจำนวนเต็มเนาะ เป็นจำนวนเต็ม แล้ว ลบ A คูณ B จะเท่ากับลบของ A คูณ B จริงไหม ก็ต้องมาพิสูจน์ดูกันเนาะ แล้วก็เนื่องจากว่า ลบของ A คูณ B มันก็คือตัวผกผันของ เอ บี ซึ่งตัวผกผันมันก็จะมีได้เพียงจำนวนเดียว การพิสูจน์ ลองพิสูจน์ดู อ่ะ การพิสูจน์ เนื่องจากว่า ลบของ A คูณ B มันก็จะเป็นตัวผกผันการบวกใช่ไหมคะ ตัวผกผันการบวกของ การบวก ของ A คูณ B อ่า เราก็ต้อง ต้องการพิสูจน์ ต้องการพิสูจน์ ว่า ไอ้ลบ A คูณอยู่กับ B เนี่ย มันก็เป็นตัวผกผันของ A คูณ B ด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ copy copy ด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ เราก็จะ รู้ได้นะว่ามันเท่ากัน ก็เนื่องจาก ถ้ามันเป็น ถ้าไอ้เจ้าตัวนี้เป็นตัวผกผันการบวกของตัวนี้ แสดงว่าสองตัวนี้บวกกันก็จะได้เท่ากับศูนย์ อ่ะ A B บวก ลบ A คูณ B เท่ากับศูนย์ไหม เราก็ต้องมาหาดูเนาะ อ่า สองพจน์นี้จะเห็นว่ามีอะไรเหมือนกันคะ มี b เหมือนกัน แสดงว่าเราก็ดึงตัวร่วมได้โดยใช้สมบัติการแจกแจง อ่ะ ก็จะได้เป็น b คูณอยู่กับ a บวกด้วยลบ a แน่นอนอยู่แล้วเราพิสูจน์มาแล้วเนาะว่า a บวกด้วยลบ a มันจะเท่ากับศูนย์ อ่ะ แสดงว่า b คูณอยู่กับ ศูนย์ แล้วเราพิสูจน์มาหรือยังเอ่ยว่า เอ่อ อะไรก็ตามจำนวนเต็มใดๆเนี่ยคูณศูนย์ได้ศูนย์เราพิสูจน์มาแล้วใน อี พี แรกสามารถไปย้อนดูได้นะคะ อ่ะ แสดงว่า b คูณศูนย์มันก็ต้องได้ศูนย์ อ่ะ ดังนั้น ลบ A คูณกับ B เป็นตัวผกผัน การบวกของ เอ บี เพราะว่ามันบวกกันได้ศูนย์นะคะ ของ เอ บี แต่ว่า แต่ยังมีแต่ตัวผกผันการบวกของ เอ บี เนี่ย มันมีได้เพียงจำนวนเดียวเท่านั้น มีเพียงจำนวนเดียว เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้เลยนะคะ จึงสรุปได้เลยว่า ลบ A คูณ B เนี่ย มันก็จะเท่ากับตัวผกผันการบวกของ เอ บี หรือก็คือลบ เอ บี นั่นเอง อ่ะ สรุปได้แล้วทีนี้ เราก็มาเขียนต่อด้านบนได้แล้วว่าลบ d คูณ a ก็จะได้ลบ ดี เอ หรือว่าลบ เอ ดี ก็ได้เพราะมีสมบัติการสลับที่เนาะ อ่ะ ส่วนลบ b คูณ c ก็จะเขียนได้เหมือนกันว่าเป็นลบ บี ซี อ่ะ ลบ บี ซี ทีนี้ก็มาพิสูจน์กันต่อว่าไอตัวด้านหลังลบคูณลบได้บวกไหม ก็ต้องมากลับมาพิสูจน์ต่อ อ่า เมื่อกี้เราพิสูจน์อีกตัวหนึ่งไปแล้ว พิสูจน์ ลบคูณลบ อ่า ลบคูณลบ เรามาพิสูจน์ลบคูณลบกัน โดยกำหนดให้เป็น เอ บี เหมือนเดิมเนาะ ถ้า เอ บี อ่ะ เป็นจำนวนเต็ม แล้ว ลบ A คูณกับลบ B เนี่ย ก็จะได้เป็น เอ บี อ่ะ เราก็ต้องมาพิสูจน์กันดูก่อน การพิสูจน์ ลบ A คูณกับลบ B เมื่อกี้เราพิสูจน์อะไรไป เราพิสูจน์อันนี้ไปใช่ไหมว่าลบ A คูณกับ B จะเท่ากับลบของ A คูณ B แสดงว่าตรงนี้เราสามารถดึงลบออกมาด้านนอกได้ ลบ A เราก็จะดึงลบของ A ออกมาด้านนอก ปึ๊บ ก็จะได้เป็น ด้านในเป็น A เพราะลบโดนดึงออกมาแล้ว แล้วก็ A ลบ B นะคะ มองตัว B ให้เป็นลบ B เนาะ ทีนี้เราจะใช้สมบัติการสลับที่การคูณ การสลับที่การคูณ ก็เอาลบ b มาไว้ด้านหน้า แล้วก็ a ไว้ด้านหลัง มันเป็นสัจพจน์สามารถใช้ได้เลยนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ดึงลบของลบ b ออกมาด้านนอกเหมือนกัน นอกวงเล็บ อืม โดยใช้เจ้าตัวนี้ นี่ ดึงลบออกมา ก็จะได้เป็น b คูณ a หรือว่า a คูณ b ก็ได้เนาะ มีสมบัติการสลับที่อยู่ อ่า เราจำได้ไหมว่าเราเคยพิสูจน์ไปแล้วเมื่อ อี พี ที่แล้วว่าลบเจอลบกลายเป็นบวก อ่า ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะคะ อ่า แสดงว่าตรงนี้มันก็คือ เอ บี นั่นเอง เพราะว่าเราได้พิสูจน์กันมาแล้ว อ่า ก็จะสรุปได้เลยนะคะว่า ลบ a คูณลบ b ก็จะได้เท่ากับ เอ บี อ่ะ เราก็กลับกลับกลับย้อนกลับไปทำกันต่อ อ่ะ เราได้มาแล้ว ก็จะเท่ากับ บี ดี ตรงนี้ เขาต้องการในรูปไหนนะ อ่ะ เอ บี บวกด้วย บี ดี อ่ะ แสดงว่าเราต้องใช้สมบัติการสลับที่ ก็ต้องสลับที่เจ้าตัวนี้ อ่ะ เริ่มจาก บี ซี มาไว้ตรงนี้ ใช่ไหมเนี่ย สลับที่เจ้าตัวนี้มาตรงนี้ ตรงนี้มาตรงนี้ เอา บี ซี มาไว้ก่อน แล้วก็สับ เอ ดี มาอีกครั้งหนึ่ง โอเค A D บวกด้วย วงเล็บใหญ่เลย ลบ เอ ดี บวกกับ ลบ บี ซี บี ซี แล้วก็ อ่ะ ตรงนี้เราอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปคุมมัน อ่ะ แบบนี้ดีกว่า ลากมา ปึ้ง อ่ะ ใช้การเปลี่ยนหมู่ เอาแค่สองตัวนี้ก่อนเนาะ B D ทีนี้ก็จะใช้สมบัติการสลับที่การบวก บวก A ด้านในก็จะเป็น บี ดี มาอยู่ด้านหน้าแทนใช่ไหมคะ แล้วก็ลบ บี ซี ไปอยู่ด้านหลัง ทีนี้ก็จะใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ลบ เอ ดี บวกกับ บี ดี บวกด้วยลบ บี ซี อ่ะ แล้วก็ใช้สมบัติการสลับที่การบวก ก็จะได้เป็น บี ดี บวกด้วย ลบ เอ ดี บวกด้วย ลบ B คูณ C ทีนี้ก็จะเปลี่ยนหมู่อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ จับคู่ได้เลย อ่ะ เอ ซี บวก บี ดี อ่ะ บวกกับ ลบ เอ ดี บวกด้วย ลบ บี ซี ทีนี้ ยังจำได้ไหมว่า อ่ะ ตรงด้านหน้าเขียนเหมือนเดิม ด้านใน ลบ เอ ดี มันก็คือ ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ เอ ดี ใช่ไหมคะ แล้วก็ลบ บี ซี ก็เช่นเดียวกัน ก็คือลบหนึ่ง คูณอยู่กับ บี ซี อ่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามีอะไรที่มันเหมือนกันคะ ด้านในมีลบหนึ่งเหมือนกัน ก็เช่นเคยเลยใช้สมบัติการแจกแจงเนาะ ในการดึงตัวร่วม ก็คือดึงลบหนึ่งออกมา อืม บวกด้วย ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ เอ ดี บวก บี ซี แน่นอนอยู่แล้วว่าเราได้ทำการพิสูจน์ไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วว่าลบหนึ่งคูณกับเจ้าตัวจำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นค่าของตัวผกผันของจำนวนนั้น ก็จะได้เป็น เอ ซี บวก บี ดี ตัวผกผันของมันคือลบ เอ ดี บวก บี ซี อ่า ถูกต้องไหม อ่า โอเค ถูกต้องค่ะ แสดงว่า ดังนั้น A ลบ B คูณด้วย C ลบ D ก็จะเท่ากับ A C บวกด้วย บี ดี ลบ เอ ดี บวก บี ซี นั่นเอง โอเค เสร็จไปแล้วนะคะกับข้อนี้